ครับ
ทั้งชุดเท่าไหร่นะครับตัวนี้
17,000ครับ
17,000นะครับ คือมันมีอะไรบ้างครับตัวนี้ถ้า17,000นี่คือ
ก็มี
สมมุติว่าลูกค้าซื้อ17,000นะ
มีทั้งชุดเลยครับพร้อมสวิชชิ่ง
อ๋อคือได้ มีสวิตชิ่งด้วยนะครับ
ใช่ครับใช้ไฟบ้าน ถ้าเกิดไปใช้รถก็เอาไฟแบตเตอรี่ใส่ได้เลย
ครับผม แล้วก็มีตู้นี้ให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครบชุดเลย เป็นไม้แท้กันน้ำครับ
เป็น โอ้นี่นะครับคือ
ครับ ไม่ต้องกลัวพองไม่มีพองด้วย
ครับผม ดอกข้างบนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับครบเลย
อันนี้คือครบชุด17,000นะครับ
ครับ
ผมได้ยิน
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
ร้านของใครอ๋อเหรอโอ้ขออนุญาตเข้าไปถ่ายใกล้ๆได้ปะ อ๋อ YouTube ครับ YouTube นะครับพจน์คนยโสนะครับ จากช่องพจน์คนยโสครับเครื่องเสียงกลางแจ้งโดยตรงครับ นะครับ
ช่องอะไรพี่
พจน์คนยโสครับผม พจน์คนยโส อ๋อ เคยเข้าไปดูวะ พจน์คนยโสนะพิมพ์คำว่าพจน์คนยโส ลดเสียงลงหน่อยนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จะรับคลื่นเสียงไม่ไหว ผมกลัวมันรับคลื่นเสียงไม่ไหว
เดี๋ยวมือช็อกโกแลตละลาย
สุดยอดเลยนะครับ เป็นเครื่องเสียงรถยนต์ <laughs> โอเคใช่
เอาพี่เท่าไหร่อ่ะทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่ทั้งหมดอ่ะ
ทั้งชุดเหรอ
เนี่ยทำว่าเท่าไหร่
ลุงเขาบอกเท่าไหร่อ่ะ
<laughs> ชุดใหญ่
17,000ครับ
17,000นะครับ 17,000เลยเหรอทั้งชุดเหรอเฮีย
อ๋อได้
มาถามลุงนะครับเพราะว่าลุงเพราะว่ากี่ตัวเขาถาม
สองตัวครับ
power 2ตัวนะครับ
ขึ้นไปยืนดูเลยครับ
<laughs>
โอนได้ที่กสิกร ว่ามือหนึ่งนะโอ้ครับประกัน ครับ
ทั้งชุดเท่าไหร่นะครับตัวนี้
17,000ครับ
17,000นะครับคือมันมีอะไรบ้างครับตัวนี้ถ้า 17,000นี่คือ
ก็มี
สมมติว่าลูกค้าซื้อ 17,000นะ
มีทั้งชุดเลยครับพร้อม switching
อ๋อคือได้ มี switching ด้วยนะครับ
ใช่ครับใช้ไฟบ้านถ้าเกิดไปใช้รถก็เอาไฟแบตเตอรี่ใส่ได้เลย
ครับผมแล้วก็มีตู้นี้ให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับครบชุดเลยเป็นไม้แท้กันน้ำครับ
เป็น โอ้นี่นะครับคือ
ครับไม่ต้องกลัวพองไม่มีพองด้วย
ครับผม ดอกข้างบนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับครบเลย
อันนี้คือครบชุด 17,000นะครับ
ครับ
ครับผมก็มี switching ให้แล้วก็มี power กี่ตัวนะครับ
สองตัวครับ
เดี๋ยวผมดูนิดนึง อ๋อ นี่ครับ
อันนี้เพิ่งเสร็จนะครับ
17,000นะครับผมอันนี้นะครับพร้อมเปิดนะครับผม ก็สนใจก็ติดต่อเขาได้นะครับ ชุดเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ครบชุดนะครับคือจริงๆแล้ว ลำโพงประเภทนี้ก็เป็นลำโพงที่ใช้
เดี๋ยวนะพี่
ไฟหม้อแปลงนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรของร้านนี้ให้นะครับผม ตลาดนัด สังกะสีนะครับผม เนี่ยนะครับก็ทั้งชุดโอ้ ทั้งชุดก็จะประกอบด้วยอันนี้นะครับ เป็น power amp 2ตัวนะครับ แล้วก็มี switching ให้นะครับ
เป้งเขาอยากกินไอติมเนสเล่
ดอกลำโพงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไม้อัดนะครับกัน ฝนนะครับผม โอเคลุงเปิดเลยครับเปิดเสียง เนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องเสียงรถยนต์นะครับผม ก็สนใจก็ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ด้านหน้าเลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับผม ตลาดนัดสังกะสีนะครับ ผมถ่ายได้ยังเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ฮะ แคบฮะเพราะว่าตู้ถ้าไม่ได้ไป